เล่าเรื่องสยองขวัญให้เราฟังสิดอนนี่
โอเค เรื่องมีอยู่ว่า พวกเขาขึ้นบันได ทีละขั้น ทีละขั้น ทีละขั้น
อ๋อ
แล้วเปิดประตู พวกเขาได้ยินเสียง
อา
เฮ้
ชิว
ย
ขอโทษทีทุกคน
จิมโบ้นี่เอง
รีบมาได้แล้วเจ็ดมีของต้องส่ง
ไปก่อนนะ ไงจิมโบ้ วันนี้ใครสั่งพัสดุครับ
เด็กผู้หญิงที่ชื่อบริกิต้าเธออยู่ที่โรมาเนียประเทศหนึ่งในยุโรป โรมาเนียมีป่าและปราสาทอยู่หลายแห่ง
ผมชอบทั้งคู่เลย
ชาวโรมาเนียเก่งเรื่องศิลปะและงานฝีมือพวกเขาปักลายผ้าได้สวยมากแถมยังทอผ้าโดยมืออีกด้วย
ว้าว อย่างนี้ต้องรีบไปแล้ว บายจิมโบ้
โอ้ตอนที่นายเอาพัสดุไปส่งต้องพูดว่า ฮอปทิมแปลว่านี่ของเธอเป็นภาษาโรมาเนีย
ฮอปทิมรับทราบผมไปก่อนนะ
โอ้เย่ระบบทั้งหมดพร้อมปฏิบัติการแล้วไปเลยไปเลยเรียบร้อยแล้ว เจ็บ เจ็ดเตรียมพร้อมออกเดินทางได้
ได้เวลาขึ้นบิน ไปโรมาเนีย
บริกิต้า เพื่อนหลานรออยู่ที่ห้องแล้วนะจ๊ะ
หนูรู้ค่ะย่า ตอนนี้หนูกำลังรอพัสดุมาส่งค่ะ ได้ปุ๊บก็เริ่มปาร์ตี้ขนลุกได้เลย
โรมาเนียวิวสวยจริงๆแถมมีปราสาทเยอะด้วย เจอปราสาทของปู่กับย่าบริกิต้าแล้ว เจ็ดแปลงร่าง มีพัสดุมาส่งครับ ชั้น7ตรงเวลาทุกๆครั้ง พอบทิม
ขอบใจเจ็ด ไฟฉายขนหัวลุกของฉัน ฉันจะใช้มันตอนเล่าเรื่องขนหัวลุกในงานปาร์ตี้วันนี้
นั่นสัญลักษณ์ของฉัน
เจ๋ง เฮ้ย อยากมาปาร์ตี้กับฉันไหม
เรื่องปาร์ตี้ฉันไม่เคยพลาด
เจ็ด นี่เพื่อนๆของฉันเอง เอเดรียน กับเจนี่
สวัสดี
สวัสดี
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ค้างคาวของฉัน
เฮ้ยเอ้ย
<laughs> ฉันล้อเล่นนี่ลูซี่
เฮ้ย ฮะ
เอาล่ะ ได้เวลาเล่าเรื่องชวนขนหัวลุกแล้ว <laughs> เรื่องนี้เกิดขึ้น ที่ปราสาทเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตำนานเล่าว่าที่นี่มีห้องลับซ่อนอยู่
ที่ไหนอะ
ฉันก็ไม่รู้ มันเป็นความลับ แต่ว่ากันว่ามีวิญญาณอยู่ในนั้น เพราะมีคนได้ยินเสียงแปลกๆด้วย ฮะ
ฮะ ฮะ
เสียงหนูมั้ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงหนู เสียงเคาะประตู แบบนี้
น่ากลัวสุดๆเลย
มีอีก บางครั้งก็มีคนได้ยินเสียงร้อง
เสียงอะไรนะ
ถ้าพวกเธออยากรู้แล้วก็ เราต้องไปดูกัน ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว มันดังมาจากตู้หนังสือ บางทีอาจจะมีอะไรอยู่ข้างในนี้ ไปดูกัน ว้าว มีทางเดินด้วย มันจะพาเราไปไหนนะ มีบางอย่างอยู่ในนี้กับพวกเรา นั่นลูซี่ ลงมาข้างล่างเร็ว
อ๋อฉันคิดว่าเธอกำลังกลัวนะ
เธอถึงได้ร้องเสียงดัง เราต้องช่วยเธอนะ
เดี๋ยวฉันจะบินขึ้นไปรับเธอเอง
เอาปลาแท่งให้ลูซี่ด้วย ลูซี่จะได้ไม่กลัวเธอไง
ได้เลย พอปทีมลูซี่ มาเอาไปสิ ว้าว ว้าว คานกำลังจะหักแล้ว
จับลูซี่ไว้
เฮ้ย เฮ้ยได้ตัวแล้ว โอ้
ลูซี่ อ้าวฮะ เจ็ตหายไปไหนแล้ว เจ็ตเธอโอเคไหม
ไม่ต้องห่วง แต่ฉันไม่เห็นทางออกเลย
เรากำลังช่วยหาอยู่
ได้เวลาขอความช่วยเหลือจากซุปเปอร์วิงแล้ว
ซุปเปอร์วิงเหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนฉัน พวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือ เจ็ต เรียกฐาน โอ้ไม่มีสัญญาณ กำแพงหนาเกินไป ฉันจะตามซุปเปอร์วิงได้ยังไงนะ
พวกเราช่วยอะไรได้ไหม
อันที่จริงก็ได้บริกิต้า เปิดไฟฉายเป็นรูปปีกของฉันให้หน่อย ฉายมันขึ้นไปบนฟ้า พอจิมโบ้เห็นเขาจะรู้เอง
ขอให้สำเร็จ เอาแล้วนะ ว้าว
นี่อะไรเนี่ยปีกของเจ็ตอย่างนั้นเหรอ เจ็ตมีปัญหาแน่ๆ ซิซี่เฮลิคอปเตอร์กู้ภัย ออกเดินทางได้ เจ็ตอยู่ที่โรมาเนียกับเด็กๆเขาเจอปัญหาบางอย่าง ช่วยเขาหน่อยนะ
รับทราบฉันจะไปช่วยเขาเอง คงจะได้ผลนะ ฉันได้ยินเสียงคอปเตอร์ เจ็ทใช่เพื่อนของเธอหรือเปล่า
เธอคือดิสซี่ เธอช่วยฉันได้แน่
ดิซี่แปลงร่าง ฉันดิซี่ฉันพร้อมจะช่วยเจ็ทแล้ว อ๋อค่อยยังชั่ว เจ็ทติดอยู่ในห้องลับหลังกำแพงน่ะ ฮะ อ๋อเธอปลอดภัยใช่ไหมเจ็ท
ใช่ ไม่ต้องห่วง เมื่อกี้ฉันคงพลาดไปโดนปุ่มเปิดกำแพงอะ
อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะใช้ครีมกู้ภัยงัดช่องตรงกำแพง ทีมกู้ภัย ช่วยฉันผลักด้วย
เฮ้ย
กำแพงเปิดออกแล้ว
ขอบใจดิซี่
ไม่เป็นไร เอ๊ะ นี่อะไรอ่ะ
นี่จะเป็นห้องลับที่บริกิต้าบอกแน่ๆเลย
ว้ายมีวิญญาณนั่งอยู่ตรงไม้ยกตัวนั้น เรารีบออกไปกันเถอะ
อ๋อ ไม่ใช่วิญญาณ นั่นมันก็แค่หนู เอาละพวกเราต้องกลับแล้ว
ขอบคุณที่มางานปาร์ตี้ชนะเจ็ทดิซี่
วันนี้ฉันขนหัวลุกสุดๆเลยบริกิต้า กลับกันเถอะ
บายบาย
Superwings ส่งของเรียบร้อยแล้ว